ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องจัดทรงรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่นะครับ สองพันยี่สิบสอง จัดทรง หน้าสองนิ้วหลังห้านิ้วนะครับ เอเดี๋ยวดูรอบนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอะไรแต่งนะครับ ก็ รถคันนี้นะครับ เป็น สองพันยี่สิบสอง ตัว S นะครับ เป็นตัว S นะครับ ตัวธรรมดานะครับ ก็ลูกค้าก็ได้ทำการ แปลงไฟนะครับ นี่ไฟใส่เป็นของตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปแล้วก็กระจังนะครับ ก็แปลงเป็นของ เอ่อโครเมียม แล้วก็เพิ่มมาอีกทีก็นี่ วัยรุ่นทรง เอ ครับ งานน้ากมลนะครับ เค เอ็ม นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ นี่ช่ำๆเลยครับ เอ ดูครับ นี่ทรง เอ นะครับ ฝากระโปรงทรง เอ เอเดี๋ยวมาดู รอลงตัวครับ เอ เดี๋ยวก็มาดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็น นี่ครับสตัดปรับเกลียวนะครับ โหลดหน้าสองนิ้วนะครับ หน้าสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังนี่ จะ วัยรุ่นนิ้วสอดนะครับวัยรุ่นนิ้วสอด นี่ครับ ก็ข้างหลังก็ได้ทำการดัดแหนบสองนิ้วนะครับ แล้วก็ รองกล่องสามนิ้วนะครับ แล้วก็มีลูกยาง กันกระแทก ก็เพลาก็ เหมือนเดิมครับ ก็รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับ ตัวเตี้ยเดี๋ยว นี่ครับ เตี้ยยอยนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ต้องใส่นะครับ นี่แก้เพลาตกท้องช้างเหมือนตัวสูงครับ นี่ แล้วก็ เหมือนเดิมครับเพลานะครับ ไม่ยันนะครับ ไม่เข้าไปข้างในนะครับ ออกมาครับ พอดีกับ รถเดิม standard เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปสังเกตดูได้นะครับ นี่ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบนอกกันครับ ก็ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องจัดทรงรถซิ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ